คือถั่วพร้าในพื้นที่อำเภอศรีณรงค์เนี่ยนะครับ ก็จะมีเกษตรกร อยู่ที่เห็นทำและเกิดผลสำเร็จเนี่ยก็คือ2ตำบลนะฮะ ตำบลแรกนี่คือตำบลหนองแวงนี่แหละ นะครับ ก็จะมีเกษตรกรที่หัวไวใจกล้า นะครับ มาดำเนินการทำโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ คือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยให้การสนับสนุน คิดว่าในปีต่อๆไปเนี่ยเกษตรกรเห็นความสำคัญนะครับ ก็จะมีการ เพิ่มพื้นที่ขึ้นอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อส่วนราชการโดยเฉพาะอย่าง สถานีพัฒนาที่ดินเนี่ยนะฮะ มาเผยแพร่หลักการตรงนี้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเนี่ย ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็หันมาหว่านถั่วพร้าเพื่อบำรุงดิน เพิ่มมากขึ้น อีกตำบลคือตำบล ศรีสุขเนี่ยนะฮะก็ดำเนินการมาตามลำดับแล้ว เหมือนกันนะฮะ นะครับ แล้วก็เกษตรกรก็เริ่มให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับแล้วจะต่อยอดอย่างไรบ้างครับท่านนายอำเภอครับ
ต่อยอดเนี่ยก็คือก็จะให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะมาให้การ สนับสนุนเพิ่มเติมอย่างอบต.หนองแวงเนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปลัดกับท่านนายกเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาภาคเกษตร เพราะฉะนั้นอบต.เนี่ยแหละฮะก็จะไปต่อยอดในเรื่องของการจำหน่ายนะครับ ในเรื่องของการหาเมล็ดพันธุ์มาเพื่อให้เกษตรกรได้ดำเนินการโครงการนี้เพิ่มเติม
ครับผม
เนี่ยผมเรียนข้อมูลพื้นฐานก่อนว่า อำเภอศรีณรงค์เราเนี่ยนะฮะ พื้นที่เนี่ยมีทั้งหมด 5 ตำบล 62 หมู่บ้าน ภัยแล้งจะแยกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ก็คือเรื่องพืชนะครับ พืชสวนหรือพืชไร่ที่จะประสบภัยแล้งเนี่ย ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเราไม่มีพืชสวนนะครับ เราจะมีพืชไร่คือยางพารานะครับ มีอ้อย มีมันสำปะหลัง ในช่วงที่เดือนที่แล้วเนี่ยมีฝนตกมาหนักนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องภัยแล้งด้านพืชสวนกับพืชไร่เนี่ยผลกระทบจะน้อย แต่ว่าในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคอีกประการหนึ่งเนี่ย นะครับ เราก็ได้ประชุมหารือกับท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า บางท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ประสบภัยโดยเฉพาะเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยมีมาตรการอยู่แล้ว โดยเฉพาะอบต.หนองแวงเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบเลย เพราะว่าได้ดูแลเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องเนี่ยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยผมทดสอบแล้วนะครับไม่มีราษฎรที่ประสบภัย ส่วนตำบลอื่นๆเนี่ยเราก็มีการวางมาตรการนะครับในการดูแล หมู่บ้านไหนที่ขาดแคลนน้ำเนี่ยเราก็จะมีรถน้ำไปส่ง นะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ก็คิดว่าปีนี้ภัยแล้งในพื้นที่อำเภอศรีณรงค์เนี่ยจะมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าจะกระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่มากนัก
ครับผม